โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนาย Easy Trick or Treat อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยวันฮาโลวีนไปแล้วนี่นา วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู 5 อันดับ mod สยองขวัญที่น่ากลัว มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 5 mod โทรโลโล ลุงโทรเฟสแสนใจดี สำเนียงแบบรัสเซีย แต่ความจริงแล้วเขามีอีกร่างหนึ่งคือโทรเกะซ่อนเอาไว้แรปอยู่ดีๆ กลายเป็นความหลอนแทนเฉยเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลย ปี๊บทว่าบอยเฟรนจะเอาชนะ และหนีออกไปจากบ้านไม้ได้หรือไม่ ติดตามตอนต่อไป อันดับที่ 4 Mod Friday at Treasure Island mod นี้มาสไตล์แนวเดียวกับเกม Five Nights Freddy เลย มีปุ่มให้กดตั้งแต่เล่นกล้อง ปิดไฟ กลั้นหายใจ ออกแนว horror หน่อยๆ แต่ว่าตัวละครเนี่ย เป็นสไตล์มิกกี้เมาส์โห ไม่มี girlfriend ด้วย รู้สึกเหงาแปลกๆ อันดับที่ 3 Sonic EXE เจ้าเม่นสายฟ้าที่มากับความหลอนเต็มพิกัด แรงบันดาลใจจาก Creepy Pasta ที่โด่งดัง มีโค้ดตัวเลขให้ผู้เล่นไปปลดล็อกให้เห็นฉากที่เกมซ่อนเอาไว้ เราจะได้พบกับโซนิกในร่างต่างๆ ที่มาท้าทายกับความสามารถบอยเฟนจะเอาชนะไปได้หรือไม่ มีแต่คุณเท่านั้นที่กำหนดได้ อันดับที่ 2 มิกกี้เมาส์หนูเอี้ยมแดงในตำนานที่มาพร้อมกับความหลอน เถื่อน โรคจิต ไม่นาน มีอัปเดตเพลงล่าสุดมาใหม่ ร่างคลั่งที่แท้จริง และฉาก cutscene ที่ได้อารมณ์ แนวการ์ตูนขาวดำ ยังไม่เคยเล่นอีกเหรอ ต้องรีบแล้วล่ะ อันดับที่ 1 มาแรงแซงทางโค้ง ทั้ง cutscene และเนื้อเรื่อง Cartoon Cat เอกลักษณ์เจ้าปีศาจแมวสีดำ ที่มีรอยยิ้มดูน่ากลัว ประกอบกับถุงมือสีขาว สไตล์การ์ตูนยุค 30 บอยเฟนจะสามารถแลบเอาชนะเจ้าปีศาจแมวนี้ได้หรือไม่ แต่ว่าแมวนี้มันเคลื่อนไหวแปลกๆ สมแล้วล่ะ ที่ว่าแมวเป็นของเหลว แถม mod นี้ ตอนท้ายมี spoil ด้วยนะ ว่าอีกมีอีก mod หนึ่งกำลังจะมาในอนาคตฮ่อน่าสนใจ mod Cartoon Cat ยังเป็นเวอร์ชั่นทดลองอยู่ แต่ว่าความมันมันจัดเต็มเห็นฉากแล้ว แอบรู้สึกสงสารตัวละครบางตัว <laughs> เบาๆ อยากรู้ว่าตัวละครที่น่าสงสารตัวนั้นเป็นใคร ก็ต้องไปลองเล่นกันดู ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 อันดับ mod สุดหลอน สยองขวัญ ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย